ลักษณะของประตูห้องน้ำนะครับถ้าหากเปิดไปแล้วตรงกับกระจกนะอ่างล้างหน้านะครับในลักษณะนี้หมายความว่ายังไงกระจกคือตัวแทนแห่งการสะท้อนนะครับพลังงานจากในห้องน้ำออกมาสู่ภายนอกถ้าหากตรงกับประตูเลยก็เปรียบเสมือนว่าเราสามารถพุ่งสิ่งที่เรามองเห็นแล้วรู้สึกไม่ดีหรือของที่ไม่ดีที่ไม่น่ามองออกมาสู่ภายนอกนะครับคือคนยืนข้างนอกก็สามารถมองเห็นได้ง่ายเพราะฉะนั้นในลักษณะนี้ควรจะมีของที่เป็นมงคลเช่นต้นไม้ก็ได้นะครับในลักษณะของ ความเป็นการดูดพลังงานเสียไว้ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถแก้ฮวงจุ้ยได้ง่ายๆเนาะและหน้าห้องน้ำควรจะเป็นพรมเช็ดเท้าที่เป็นสีเขียวจะดีกว่าเดิมนะครับก็เปรียบเสมือนกับพลังงานธาตุน้ำนะครับถ้าหากมีพลังงาน ธาตุไม้ อยู่ก็เปรียบเสมือน ไม้ดูดน้ำนะครับก็ ดักพลังงานหรือของเสียให้อยู่แค่บริเวณนี้เท่านั้นไม่ให้พุ่งออกไปสู่ตัวบ้านของเราได้นะครับ